เกิดปรากฏการณ์พายุหมุนลูกเห็บถล่มบ้านเรือนประชาชนภายใน 10 นาทีเสาไฟฟ้าล้มกว่า 21 ต้นคาดเสียหายกว่า 10 ล้านด้านผู้ว่ากาฬสินธุ์รุดตรวจสอบด่วนโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ตำรวจเตรียมกำลังกว่า 600 รักษาความปลอดภัยหลังอุเทนถวายนัดรวมพลทวงคืนที่ดินพรุ่งนี้ขณะที่จุฬาลงกรณ์ออกประกาศผ่านเว็บไซต์ระบุยังเปิดเรียนตามปกติประเมินสถานการณ์พร้อมสั่งปิดทันทีหากมีเหตุรุนแรง ชาวเชียงใหม่เชียงรายผวาโจรป่าขวานระบาดหลังเผยแพร่ภาพทางโซเชียลมีเดียขณะที่ตำรวจในพื้นที่รับเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกคาดคนสติไม่ดีก่อเหตุ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้ข่าวคับคั่งคึกคักมากนะครับฉะนั้นก็เริ่มเลยเอาข่าวของเรื่องของภัยธรรมชาติก่อนนะครับวันนี้บ่าย 3 โมงนะครับผู้สื่อข่าวที่กาฬสินธุ์รายงานว่ามีพายุฤดูร้อนนะครับเป็นพายุหมุนพายุลูกเห็บพัดถล่มในพื้นที่ตัวอำเภอยางตลาดในจังหวัดนะครับก็ทำให้เสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ริมถนนสายกาฬสินธุ์ขอนแก่น บริเวณหน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ล้มขวางนะฮะไฟฟ้าดับเกือบทั้งอำเภอรถไม่สามารถผ่านได้นะครับจราจรติดขัดเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนไปนะครับหลังเกิดเหตุทางผู้ว่าแล้วก็คุณเดชา พลกล้านะรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ระดมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับบริเวณนั้นเสาไฟฟ้าล้มเป็นทางยาวประมาณสัก1 กิโลนับแล้ว21 ต้น กีดขวางการจราจรฝั่งขาเข้าตัวอำเภอยางตลาดนะครับ แล้วก็ภายในสนามกอล์ฟที่ตั้งเป็นศูนย์โอท็อปยังถูกแรงของพายุพัดอาหารจำหน่ายสินค้าเนี่ยพังทับรถยนต์อีก4 คัน
ครับ
แล้วก็มีกระเบื้องกระจกของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานแตกเสียหายนะครับก็ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับนี่ฮะ ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ต้องเร่งเข้าซ่อมแซมนะฮะเพื่อให้ มีการจ่ายไฟให้ได้ภายในค่ำคืนนี้ฮะนี่ที่กาฬสินธุ์นะฮะ
ครับ
ที่เลย
แล้วก็ครับ
ใช่ไหม ที่เลย
ที่เลยนี้เป็นไฟป่าที่บริเวณภูสวรรค์ถนนสาย
นี่ฮะ
203 เลยภูเรือนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ 25 ถึง 26 ไฟป่าก็ลุกลามไหม้เป็นระยะทางกว่า 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ส่งผลให้สายเคเบิลใยแก้วนำแสงขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็สายโทรศัพท์สายอินเทอร์เน็ตเนี่ยใน 3 อำเภอขาดการติดต่อนะครับสายเคเบิลใยแก้วนำแสง 2 จุด ซึ่งเป็นเคเบิลสัญญาณโทรศัพท์ ก็คือที่อำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายแล้วก็อำเภอนาแห้วนั้นก็ไม่สามารถใช้การได้นะครับ นี่ฮะ
นี่ตอนนี้ไฟก็ ดับหมดแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังซ่อมสายโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็สายส่งก็ขาดเป็นระยะทางนะครับยาวเพราะว่าไฟไหม้หลายจุดแล้วก็ลามไปตามสายเครือข่ายนะฮะ สายที่มีปัญหาก็คือของ TOT
ครับ
นะครับเบื้องต้นก็ซ่อมได้ประมาณสัก
ใช่ครับ
50% นะครับอำเภอนาแห้วอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายเป็นอำเภอที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ ก็สามารถใช้การได้ประมาณสัก 50% แล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะสามารถใช้การได้ตามปกติ 100% เต็มก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
ทั้งโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะฮะ
ใช่ครับ
3 อำเภอนะฮะ เอาละครับ
มา
มาถึงเรื่องที่ วันนี้คนก็คุยกันเยอะนะฮะความจริงแล้วเนี่ยมันมีกระแสมาสัก
ครับ
3-4 วันแล้วนะ ที่มีข่าวส่งกันไปส่งกันมานะครับว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของ อุเทนถวายนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายจะมีการเดินขบวนแล้วก็มีการชุมนุมกันในวันศุกร์ที่
ครับ
15 มีนาคมก็คือพรุ่งนี้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเพราะว่าเขา ขอคัดค้าน การที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะทวงที่ดินคืน
ครับ
นะครับซึ่งก็ปรากฏว่า วันนี้นะครับทางอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุลนะครับพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าก็ได้มีการหารือกับผู้บริหารแล้วก็คณบดีต่างๆแล้วนะครับก็มีความเห็นร่วมกันว่าในวันพรุ่งนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเปิดทำการสอนตามปกตินะฮะเพราะว่าจุฬามีหน้าที่ให้บริการประชาชนถ้าปิดมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เกรงว่า จะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะทำได้นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าพรุ่งนี้จุฬาเปิดตามปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะให้ทุกคณะเนี่ย คอยประเมินสถานการณ์นะให้คณบดีแต่ละคณะคอยประเมินสถานการณ์ดูนะครับถ้ามีความเสี่ยงหรือว่ามีความรุนแรงก็สามารถที่จะสั่งปิดการเรียนการสอนได้ทันทีนะครับการรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ปทุมวันแล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ200
ครับ
นายเข้ามาดูแลความเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าทาง ส่วนโรงเรียนสาธิตจุฬานะฮะทั้งฝ่ายประถมและมัธยมพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะประกาศผลสอบนะฮะก็จะเลื่อนออกไปก่อนนะฮะไปเป็นสัปดาห์หน้านะครับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนจะได้ไม่ต้องเดินทางมานะครับ แล้วก็ทางคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬานะครับศาสตราจารย์ดร.สุพจน์หานหนองบัว บอกว่าก็เตือนนิสิตแล้วก็บุคลากรก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีการชุมนุมนะครับนี่นะฮะแล้วก็ทางจุฬาเองนี่นะฮะวันนี้เขาก็มีการแจกใบปลิวนะฮะ
ครับ
เนื้อหาของใบปลิวที่ส่งต่อกันนะครับก็มีความว่า เนื่องจากการชุมนุมของนิสิตศิษย์เก่าของอุเทนถวายในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งคาดว่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมประมาณสัก 4,000 คนเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปคาดว่าจะเคลื่อนขบวนจากหน้าอุเทนถวายผ่านถนนพญาไทไปเปิดปราศัยที่จามจุรีสแควร์จากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนกลับและหยุดเปิดปราศัยที่สี่แยกไฟแดงหน้าสำนักงานอธิการบดีแล้วเดินต่อไปที่มาบุญครองแล้ววกกลับไปที่อุเทนถวายฉะนั้นขอให้บุคลากรและนิสิตถือปฏิบัติดังนี้ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติโดยขอให้เข้าออกด้านถนนอังรีดูนังหลีกเลี่ยงการใช้ถนนพญาไทจามจุรีสแควร์มาบุญครองและสยามสแควร์นะครับหลีกเลี่ยงการแต่งตัวหรือถือถุงหนังสือหรือสิ่งของใดๆที่บ่งบอกความเป็นจุฬาช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นสิ่งผิดปกติและต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนใดๆขอให้ติดต่อรปภ.จุฬาหรือรปภ.คณะและขอให้สื่อสารไปยังบุคลากรนิสิตทุกระดับและบุตรหลานหรือคนที่รู้จักให้ทราบด้วยทั้งนี้หากต้องมีการประกาศหยุดงานหรือเปลี่ยนแปลงใดๆก็ขอให้ติดตามในเว็บไซต์ของคณะนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง รองอธิการบดีของอุเทนถวายนะฮะ
ครับ
ก็คืออาจารย์สืบพงษ์ม่วงชูเนี่ยบอกว่าคือเชื่อมั่นว่าการชุมนุมของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยคงจะเป็นไปด้วยความสงบคือเพราะพูดถึงศิษย์เก่าหลายคนก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะ
อ่า
คงจะไม่มาทำอะไรรุนแรงนะฮะลองฟังดูครับ
อ่า
ก็เป็นการแสดงชัดเจนแล้วว่า ทางอุเทนก็ไม่เคยเช่ามานะเพราะไม่เคยมีสัญญาเช่าระหว่างพระองค์เจ้าจุฑาทุตกับรัชกาลที่5นะถ้าจะบอกว่าลูกมาสร้างกันที่พ่อเนี่ยเช่าได้ไหมก็เช่าได้ อาจจะเช่าได้ แต่สัญญาเช่ามันไม่มีไงฮะเมื่อไม่มีเนี่ยเราก็ต้องถือว่า เราไม่ได้เช่าเพราะนั้นโดยความชอบธรรมเนี่ยก็น่าจะคืนตรงเนี้ยกลับมาให้ทางอุเทนถวายจัดการเรียนการสอนต่อไป เพราะที่ตรงนี้ 21 ไร่เองจุฬามีตั้ง 1,200 ไร่ใช่ไหมฮะ ก็ไม่น่าจะมาดำเนินการอะไรตรงนี้นี่ฮะเพราะครม.เนี่ยถึงจะบอกให้ย้ายก็จริงอยู่ แต่ในมติครม.ก็บอกไว้ว่าเนื่องจากคณะศิษย์เก่าอุเทนถวายเนี่ย ได้ไปยื่นฎีกาไว้ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยประมาณ 2552 นะฮะแล้ว ก็มติครม.ก็บอกว่าให้รอพระบรมราชวินิจฉัย นะฮะ ถ้ามีพระบรมราชวินิจฉัยเป็นประการใดเนี่ยก็ให้ปฏิบัติตามนั้นนะซึ่งตอนนี้พระบรมราชวินิจฉัยก็ยังไม่มีมา เพราะฉะนั้นจริงๆในขณะนี้ก็ยังไม่สมควรจะทำอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วทางคณะศิษย์เก่าอุเทนที่จะมา ชุมนุมกันในวันที่ 15เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายแรงครับเพียงแต่เขาก็ต้องการมาแสดง เรียกร้องถึงสิทธิที่ควรจะเป็นตามประวัติศาสตร์ที่เป็นมาเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรครับไม่มีเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ทำงานทำการกันดีๆทั้งนั้นครับ
อืม
ก็ยืนยันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะชุมนุมแบบอหิงสาสงบไม่รุนแรง
อืมอืม
นะฮะ
แต่ทางจุฬาเขาก็กลัว
ก็กลัว
ใช่ไหมฮะเขาก็กลัวเพราะว่า
แล้วก็มี งานบางงานก็ยกเลิกไป
คือทางจุฬาก็ได้มีการประกาศเตือนกันนะฮะว่าถ้ายังไงพรุ่งนี้อย่าแสดงตัวเป็นนิสิตจุฬาก็จะดี
ครับ
เออใช่
ครับ
นะแล้วก็อย่าผ่านไปเฉียดใกล้บริเวณนั้น
ครับ
คือเกรงว่าจะมีการแซวกันนะฮะโฮฮาแซวกัน
อืมอืม
นะฮะผมเชื่อเลยพรุ่งนี้เนี่ยบรรดานิสิตจุฬาเนี่ยก็คงจะมีการหยุดหลายคน
ใช่
คอยดูสิหยุดหลายคน
ใช่
ครับ
ใช่
นะฮะ
เทคโนโลยีปทุมวันก็หยุดนะฮะ หยุด2วันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้
อ๋อเทคโนปทุมวัน
เทคโนปทุมวัน
อืมอืม
ก็ต้องยอมรับว่าอุเทนถวายตามประวัติแล้วเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
ก็ไม่ธรรมดานะฮะแล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดมีการไปทำโพลนะฮะถามทางนิสิตจุฬาเนี่ยลองไปดูสิว่าเขาอยากจะให้ขอคืนพื้นที่จากอุเทนถวายมาหรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะฮะลองไปถามดูสิ
อืม
นี่นะฮะ
ก็พรุ่งนี้ตั้งแต่8
ก็ติดตามดู
โมงเช้า
ครับ
โดยประมาณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับเชิญครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีนพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์นม
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีนพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์นมแอนลีนคือใครระหว่าง A คุณอ้อมพิยดา B คุณนัทมีเรีย พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า 500 บาท